สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคน ผู้ติดตามสุดดาว ดาวก็มาแล้วพี่น้องมื้อวานนี่ดาวบ่มามื้อนี้มาแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาให้พี่น้องเห็นแล้วมื้อวานนี้บ่มามื้อวานนี่ ดาวบ่ส่งมามื้อนี้มาแล้ว มาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจังไดวันที่ มื้อเช้านี้บ่มาเด้ของวันที่สี่บ่มา วันที่สามมาอยู่ บ่แต่ว่าวันที่สี่บ่มา ดาว ก็เลยบ่ได้ออกอากาศเนาะพี่น้องดาวก็เลยหยุดไปวันที่สี่มื้อนี้ละ ของมื้อนี้บ่เห็น ของวันที่สามขันมาอยู่ก็ได้ส่งออกอากาศไปจักมัน พี่น้องหมานบ่หมานก็บ่ฮู้จักเนาะเพราะว่าบ่เห็นตัวออกตัวนั้นมาเด้ บาดนี้ก็มามื้อนี้ก็มีแต่ชุดใหม่ละพี่น้องมื้ออื่นจังสิว่า แม่นบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ เบิ่งไปซะเกิน มื้ออื่นเช้าจังสิฮู้จักแม่นบ่แม่น ของวันที่สี่บ่มีแล้วเด้บ่มีมาเด้บ่ฮู้จัก ก็เลย ของวันที่สามพี่น้องของวันที่สี่มื้อเช้านี่ จะเป็นเป็นตัวจังไดก็เบิ่งบ่ฮู้จักเนาะพี่น้องเนาะมาแล้วก็จัดออกไปเลยนะ บ่มาตอนอย่างหยุดไปมือหนึ่ง ก็เลยบ่ได้ออกอากาศพี่น้อง เอาบาดนี้ไปเบิ่ง สุด ดาว วี ไอ พี นำกันเลยพี่น้อง เด้อพี่น้องบาดนี้ผู้ติดตาม สุดลาวไว้ชุดดาว วี ไอ พี มื้อวานนี่บ่มาเด้อพี่น้องเด้อมื้อเช้านี่บ่มี บ่มี ของมื้อวานของมื้อกวันเจ้าของวันที่สามเนี่ยเอาเบิ่งพี่น้องกันมาก็แม่น แม่นอันนี้แม่นบ่บุ เบิ่งสมมุติซื่อๆดอกพี่น้องเนาะเอามาสมมุติ ก็ว่าเอามาสมมุติจักแม่นแตกบ่แตก เป็นสับสนเมื่อวานเพิ่นบ่มีมันบ่ออกอากาศมากก็เลยบ่ได้เอาออก หันมาออกมามื้อนี้ มื้อนี้ก็ออกมาจังซี่ล่ะตามที่เฮ็ดไว้นี่ล่ะ ก็ได้เข้าหมดละพี่น้องจักสิแม่นบ่แม่น ของวัน ที่สามจับไว้แม่นว่า วันที่สามจับไว้ก็มาวันที่สี่ มันวันที่สี่ออก ออกของวันที่สี่จักเป็นเป็นแม่นบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ของวันที่สามผลมันผ่านมามือหนึ่งแล้วพี่น้องบ่แม่นดอกเฮ็ดสมมุติไว้ซื่อๆดอกเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนสิไปเบิ่ง ของวันที่ ห้าก็เบิ่ง นี่วันวันที่สามที่ย้อนย้อนมานี่เฮ็ดย้อนไว้ซื่อๆดอกพี่น้องมันบ่ มันบ่แม่นอันเดียวกันดอกคนละอย่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งว่า วันที่สาม วันที่สามก็มีตัวนี้ชุดนี้ล่ะพี่น้องจักมันออกบ่ออก ที่มันออกมา ของวันที่สาม ข้ามมามือหนึ่งอันนี้ของวันที่สามนี่จักเป็นจังสีละ ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆดอกเบิ่งย้อนหลังไว้ เอาไปนี่ไปเบิ่งของวันที่ ห้าเลยพี่น้องลัดมาวันที่ห้าแล้วเด้วันที่สี่บ่มาเด้พี่น้อง เบิ่งวันที่ห้าพฤศจิกาเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นตัวใด ของ ดาว วี ไอ พี ดาว วี ไอ พี วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อย หกสิบ แปดบ่ต่อเนื่องคือว่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้เบิ่ง ว่ามันออกตัวใดก็บ่เข้าใจแต่ว่าตัวออกมาก็ คันเห็นตัวออกมาก็เดินได้โลดเกมมันนะคือว่าไปได้โลดคำนวณได้เลย ดาว วี ไอ พี วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ของดาว วี ไอ พี จับคู่ ศูนย์หนึ่ง หนึ่งสอง ศูนย์แปด วิ่ง วิ่ง ศูนย์แปด วิ่งศูนย์แปด ศูนย์แปดวิ่ง ศูนย์แปดกลม หนึ่งสองล่อง ศูนย์หนึ่งล่อง คู่วิ่ง เด่น แปด ล่องศูนย์ เด่นแปดล่องศูนย์ ดาวอเมริกา อเม ริกา จับคู่ จับคู่ เกตศูนย์ เก้าเกต เก้าศูนย์ วิ่ง วิ่งเก้าเกต วิ่งเก้าเกต กลมเก้าเกต ล่องเกตศูนย์ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นเกต ล่องเก้า ดาวสตาร์ ดาวสตาร์ จับคู่ ดาวสตาร์จับคู่ แปดสอง แปดห้า วิ่ง แปดห้าวิ่ง แปดห้าวิ่ง แปดห้ากลม แปดสองล่อง คู่วิ่ง เด่นห้า ล่องแปด ดาวโจร โจร ดาวโจน จับคู่ หนึ่งเก้า แปดเก้า แปดเก้า เก้าห้า วิ่ง เก้าห้า เก้าห้าวิ่ง เก้าห้ากลม แปดเก้าล่องหนึ่งเก้าล่อง คู่วิ่ง เด่นเก้า ล่องหา แคปหน้าจอพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้ว เอาไปรุ่นโชคกันรอบเลิกพี่น้อง หกทุ่มครึ่ง เมื่อวานนี้เมื่อเช้านี้ว่ามา เมื่อนี้กลับมาแล้วพี่น้องวันที่ห้าวันที่สี่ หยุดไป ดาว วี ไอ พี วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จับคู่ ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองศูนย์แปดวิ่งศูนย์แปดกลมศูนย์แปดล่องศูนย์หนึ่งล่องหนึ่งสอง คู่วิ่งเด่นแปดล่องศูนย์ ดาวอเมริกาเกตศูนย์เก้าเกตเก้าศูนย์วิ่งเก้าเกตกลมเก้าเกตล่องเกตศูนย์ล่องเก้าศูนย์ คู่วิ่งเด่นเกตล่องเก้า ดาวสตาร์ แปดสองแปดห้าวิ่งแปดห้ากลมแปดห้าล่องแปดสอง คู่วิ่งเด่นห้าล่องแปด ดาวโจรหนึ่งเก้าแปดเก้าเก้าห้าวิ่งเก้าห้ากลมเก้าห้า ล่องหนึ่งเก้าล่องแปดเก้าคู่วิ่งเด่นเก้าล่องหาเอาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็ ให้สุกๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อมื้อวานมื้อเช้านี่บ่มามื้อนี้มาก็แตกคักๆแหละพี่น้องนะ เฮงๆปังๆกันได้พี่น้องเด้อ เงินให้น้องท่องให้ไหลสุขูสุขคน เอฟ ซี บ่เจ็บบ่จน ให้คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง พ้อกันวันที่หกเด้อพี่น้องบาทนี่คือสิบ่หยุดดอกติ สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดี